สวัสดีครับทุกคนวันนี้อยู่กันที่ร้าน X-Cycle นะครับอยู่กับวาฬ300 สีหลุดหมดแล้วนะครับวันก่อนรื้อหัวฉีดมาเปลี่ยนนะครับหัวฉีดรถคันนี้วิ่งไปเกิน 200,000 โลแล้วนะครับรถคันนี้อยู่กับผมมา 6 ปีตั้งแต่ปี 2562 นะครับก็ไปทั้งเหนืออีสานมาเยอะแล้วใต้สุดก็ไปมาแล้วแต่เหนือสุดยังไปแค่ได้แค่พิษณุโลกอีสานไปไกลสุดแค่ช่วงกาฬสินธุ์ตรงนั้นนะครับ6 ปีเนี่ย 200,000 โลบวกแล้วไม่รวมกับเจ้าของเก่าที่เขาขี่มานะหมายถึงเครื่องลูกนี้นะ หัวฉีดว่ากินฝาเครื่องหมดไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวค่อยทำสีใหม่อะไรใหม่กันช่วงนี้ตำรวจดุอีกแล้วนะครับก็ทำ KSR ไปแล้วเรามาทำวาฬ300บ้างตอนนี้ใส่จุกท่ออยู่นะครับเสียงก็จะประมาณนี้เดี๋ยวให้ฟัง เนี่ย อันนี้คือใส่จุกท่ออยู่นะครับเนี่ยเห็นไหมใส่จุกท่ออยู่ ซึ่ง การใส่จุกท่อเนี่ยก็ลด drop ความเร็วไปเกินครึ่งเลยนะครับรถตอนนี้วิ่งน่าจะได้สัก80 100หนึ่งแถวๆเนี่ยเราเลยจำเป็นต้องหาท่อบิ๊กไบค์มาใส่นะครับก็คือท่อใบนี้ นี่ ท่อใบนี้เป็นท่อ CBR 500 นะครับเคยใส่ใน Exciter 690 มาแล้วรถ 700 cc แต่ผมเอาท่อ 500 มาใส่นะครับมันอั้นมากตอนนี้ผมใส่ท่อ Z900 อยู่แล้วนะครับ Exciter แล้วท่อใบนี้ก็ไม่ได้ขายทีแล้วตั้งเอาไว้ก็เลยไม่รู้จะทำไงว่าเรามาใส่เวฟเครื่อง300ของเราดีกว่าอันนี้ถ้าถอดจุกท่อนะครับจะดังประมาณนี้เลย อ่ะให้ฟังสักนิดนึงแล้วกัน ดังเลย อันนี้ก็คือเสียงท่อใบนี้เป็นท่อที่ PX ผ่านะครับผ่าหมกนะ ผ่าหมกจะมีห้องกั้นอยู่ในนี้นะครับ ซึ่งตอนนี้ขี่ไม่ได้นะครับ เดี๋ยวเราจะให้พี่เอ็กทำคอตรงนี้ใหม่ ตอนนี้ถ้าเอาท่อสวมไปอ่ะมันองศาคือคอมันเสียบคอมันเสียบได้นะครับแต่ว่า หูท่อเนี่ยมันไม่ตรงเดี๋ยวก็ต้องให้พี่เอ็ก ควันองศานี้ใหม่นะครับเพราะว่าท่อนี่พอใส่แล้วท่อมันถกขึ้นฟ้าเลยนะครับแล้วมันชนพักเท้าด้วย นั่นแหละเดี๋ยวให้พี่เอ็กทำให้นะครับ โอ้ดูดิสภาพ ดูไม่ได้เลย <laughs> อ่ะเดี๋ยวรอดูพี่เอ็กทำเหมือนกันตอนนี้ผมมาร้านตั้งแต่ เที่ยงนะครับตอนนี้ก็เวลาบ่าย 3แล้วยังไม่ได้ทำนะครับ รอคิวแล้วกัน ยาวๆอ่ะผมได้หมดอ่ะ ฝนก็ตกอีก มาแล้ว Enduro Matrix V เทสกับ PCX 160 ตอนนี้ 4,300 กิโลแล้วครับ วันนี้เราถึงรอบถ่ายแล้วดูครับเพื่อนๆยังไม่ลดเลย ไปถ่ายกันตัวนี้เป็นเกรดสังเคราะห์ นะครับผม นี่ ถ่ายเสร็จเรียบร้อยครับเห็นตาแมวแล้วนะ แล้วก็ขันครับ ขันพอตึงมือ ปึ๊บเสร็จไป เดี๋ยวเราไปเติมกัน 0.7 ลิตร Enduro Matic V มีขนาด 1 ลิตรนะครับแต่เราใส่กับ PCX 160 เราจะใช้ 0.7 ครับ เติมเข้าไปเลย กลิ่นโคตรหอม เสร็จเป็นที่เรียบร้อยครับ เรามาสตาร์ทเครื่องกัน นี่ เรียบร้อยครับ ฝากกันด้วยครับกับ Enduro Matic V สำหรับรถที่มีชาร์ป Forza X Max หรือจะใส่รถที่ต่ำกว่า Big Scooter อย่างเช่น PCX 160 Giorno ได้หมดเลยครับ ตอนนี้ สองทุ่มครึ่งแล้วนะครับ เพิ่ <coughs> งได้ทำ สวัสดีครับ <laughs> แบบนี้ชอบไหมครับพี่เอ็กซ์เงียบๆต่อเงียบ
โอ้ชอบมาก
ชอบมาก
ชอบมากชอบมากเลยเงียบๆนี้ เดี๋ยวเราแก่แล้วก็ไม่รู้
ไม่รู้นะ ตามวัยตามวัยครับเมื่อก่อนตอนสมัยผมอายุสัก18 19ก็คือดังไว้ก่อนไม่สนอะดังก่อนวิ่งไม่วิ่งไม่รู้อะดังก่อน สมัยนั้นนะตอนนี้ก็
ขอความสงบ
ตอนนี้ <laughs> คุณพ่อเราค่อนข้างที่จะดุมากนะครับ แล้วคันนี้ไม่ได้ขี่เลยนะครับเป็นระยะเวลา ประมาณ 3-4 เดือนแล้วตั้งแต่กุมภาตั้งแต่ผมเข้าด่านวันนั้นนะผมไม่ได้ขับเลยนะครับตอนนี้ก็ มิถุนาแล้ว4 เดือนแล้วนะครับยังไม่ได้ขับเลยแล้วซึ่งจะให้ขับใส่ท่อนู้นนะครับพอใส่จุกท่อนี้ที่พี่เอ็กเคยทำให้เมื่อ6 ปีก่อนนะครับ ถ้าใส่จุกท่อแล้วคราวนี้รถมันอัดเร็วไม่ได้นะครับอัดเร็วเดี๋ยวผมว่ามันจะพังออกเปล่าๆนะครับเห็นไหมรถมันมีจุกท่ออยู่ ท่อนี้เป็นท่อผ่าหมกนะครับนี่ขนาดผ่าหมกแล้วนะยังดังถ้าถามว่าทำไมดังก็คือผ่าหมกแล้วแต่ว่าคือห้องนี้มันเล็กกว่าท่อเดิมตระกูลรถบิ๊กไบค์นะในพวก300อะไรพวกเนี้ยคือมัน เอาง่ายๆคือไส้ท่อเนี่ยมันจะเท่ากับปลายท่ออยู่แล้วนะครับทำให้มีผนังของ ที่จะใส่ใยแก้วนะครับมันน้อยลงพอมันน้อยลงปุ๊บซับเสียงมันเลยซับเสียงไม่ได้นะครับ นะครับซึ่งก็ ไอท่อ CBR 500 เมื่อกี้ให้ PX บังคับหูเดิมนะครับที่เคยใส่ใน Exciter แล้วเราตัดตัวสวมออกนะครับ ตัดตัวสวมออกแล้วก็ ให้ PX เชื่อมเข้าเลยก็แค่นั้นไม่ต้องย้ายหูนะครับ เนี่ยกำลังตัดเพิ่มแล้ว เราบังคับหูเดิมใช่ไหมครับเป๊กเราไม่ต้องย้ายหูใช่ไหมครับ
ได้เดี๋ยวดัดเอาได้นะ
เมื่อกี้ช่างวุฒิบอกว่าต้องย้ายหูนะแต่ผมว่าไม่ต้องย้าย
ดัดได้อยู่
ดัดได้อยู่ครับเพราะว่าหูเราก็ไม่ได้ทำมาหนานะพี่เป๊กทำให้ คือหูเดิมมันอ่ะมันจะอยู่ด้านหลังเนี่ยมันจะอยู่ตรงนี้เลยนี่หูเดิมท่อมันอยู่ตรงนี้นะครับ แต่เราย้ายไปตรงนู้น
ตอนนี้หูหนวก
หูหนวก
ขี่แล้วท่อดังมากเลย
คือ ใช่ครับแล้วท่อนี้ก็คือ มันตั้งไว้ปีกว่าแล้วนะผมตั้งไว้ตั้งแต่เดือนมกราปี2567นะครับก่อนที่ Exciter จะเกิดอุบัติเหตุผมตั้งเอาไว้ตั้งนานแล้วเพราะว่า Exciter มันไปใส่ท่อเดิม Z900 แล้วนะครับแล้วคราวเนี้ย จะขายให้ใครก็มันลำบากครับจะไปขายพวกฟอร์ซ่าอะไรแบบนี้เขาก็ไม่ค่อยเอากันเราเลยว่า ตอนแรกคือผมมัน300ผมนะผมจะใส่ท่อนู้นได้ซ้ำนะผมจะใส่ท่อเดิม Z900 เหมือนกันนะครับแต่ว่าขี้เกียจซื้อแล้วก็เลยว่าเอาท่อเดิม CBR 500 ที่ตั้งอยู่ที่มีอยู่แล้วเอามาใช้ดีกว่า คือท่อเดิมมันอะ รูมันอะสองมันเป็น2รูใช่ไหมเพื่อนอันมืดๆเลยนะคือ2รูอะ ถ้าให้เทียบกับท่อของเครื่องเดิม CBR 300อะรูมันเล็กรูมันจะเท่านี้ รูมันเล็กนะครับ ซึ่ง ตัวท่อ500เนี่ยมันเป็น2รูแล้วมันมีท่อมันมีหลายเวอร์ชันด้วยนะท่อ500ท่ออันนี้เป็นท่อเวอร์ชันปัจจุบันถ้าเป็นท่อเวอร์ชันเก่าๆเนี่ยจะเป็นรูเดียว นะครับอันนี้มันเป็น2รูถ้าเป็นรูเดียวเงียบกว่าแล้วก็อั้นกว่าแน่ ก็ต้องให้พี่เอ็กตัดคอสวมเดิมออกนะครับแล้วก็ ย้ายองศาใหม่ ก็เลยคิดว่าน่าจะได้นะครับเพราะคอเนี่ยเป็นคอดัดนะครับจากเยชิงนะครับแต่ว่าปลายท่อยังเป็นของพี่เอ็กอยู่ ปลายท่อคือยังเป็นที่พี่เอ็กผ่าไว้เมื่อ6ปีก่อนนะครับก็เดี๋ยวเราต้องย้ายองศาเสร็จพอย้ายองศาเสร็จเราแล้วก็ เชื่อมปุ๊บเดี๋ยวเรามาฟังเสียงกันนะแต่ผมว่าน่าจะเงียบมันต้องเงียบแหละเพราะว่าตอนที่ผมอยู่บ้านอ่ะผมลองเอาท่อ สวมเข้าไปเฉยๆแล้วลองสตาร์ทดูมันเงียบจริง มันเงียบแล้วมันน่าขี่ในตลาดมากแบบเนี้ยสบายแน่นอน โอ้ยลืม แต่พวกแสงพวกเนี้ยกล้องผมเคยพังกับไอแสงแบบเนี้ยมาแล้วนะครับเพราะว่า ไฟความสว่างมันเกินขนาดไปทำให้เลนพังนะครับอันนี้ซ่อมแล้ว มาก่อนเพื่อนครับแต่ว่าทำแป๊บเดียวแม่ สองทุ่ม47เสร็จแล้วครับเดี๋ยวขอเป่าลมก่อนนะครับเพราะร้อนมากนี่มันร้อนมาถึงตรงนี้เลยนี่ผมจับตรงเนี้ยแต่ความร้อนมาถึงตรงนี้เลยทั้งที่เชื่อมตรงนี้แต่ความร้อนมาถึงตรงนี้ครับ เนี่ยที่ยึดสปริงก็ใส่เรียบร้อยแล้ว แล้วเดี๋ยวเรามาใส่แล้วเดี๋ยวเรามาฟังเสียงกัน เพราะแน่นอนอันนี้เดี๋ยวผมให้ดูนะอันนี้มัน CBR 150นะครับแปลง ชุดสี CBR 300นี่ผมให้ดูท่อเดิมของ CBR 300นะครับเนี่ยมันจะเป็นรูแค่นี้ เห็นไหม เนี่ยมันเป็นรูแค่นี้ มันก็ไม่ใหญ่นะซึ่งรูเดียวอ่ะมันก็คือของเครื่องนี้แหละเครื่องวาฬ300ผมเนี่ย แต่ไอเนี้ยท่อ CBR 500เพื่อนๆเห็นใช่ไหมว่ารูท่อมัน2รูเห็นไหมครับ ก็รูท่อ CBR 300ก็ประมาณรูบนนี่แหละแต่มันมีรูล่างด้วย ท่อเวอร์ชันตัวนี้นะครับจะเป็น2รู นะแต่ถ้าตัวที่เวอร์ชันก่อนหน้านี้ผมมาถึง CBR 500นะมันจะเป็นรูเดียวนะครับเดี๋ยวมาฟังเสียงดูใส่เสร็จแล้วนะครับ ใช้คอเดิมนะครับสวมเดิมแต่ว่าพี่เอ็กตัดต่อใหม่มาฟังเสียงกัน เงียบๆแน่นอน เอานะ สตาร์ทนิ้ว เนี่ย ไหมนู่นล้อหลังไปแล้วรถจะไปแล้ว เงียบแน่นอนครับ แต่ที่มันดังเนี่ยอันนี้เครื่องมันดังนะเพราะว่ารถมันเป็นการกระแทกนะครับจูนกระแทก เหยียบเบรกก่อนนู่นไหมใหม่ไปแล้วเหยียบเบรก เหยียบเบรกลน เงียบครับรู้เรื่องรู้เรื่อง แบบนี้จ๋าชอบแน่นอน ใช่ไหมครับพี่เอกขอบคุณมากครับพี่เอก ครับ <laughs> จ๋าชอบแน่นอนเงียบๆแบบนี้นะครับกับ CBR 300 ในร่างวาฬ300ครับ สวัสดีครับผมวันนี้เลิก ด้วยเวลา 3 ทุ่มเป๊ะๆ <laughs> สวัสดีครับ
Wanna test your luck with me? I think I've had enough disease. I'm sick of all the bad thoughts, people who are half-nots.
You were not as tough.